หลายๆคนได้ฟังข่าวที่กรมสรรพากรจะเก็บภาษีนะคริปโต เมื่อสองวันที่ผ่านมาตอนแรก ไม่อยากจะพูดถึงนะฮะ แต่คราวนี้มาหงุดหงิดอะไม่พูดไม่ได้นะฮะ ก็เลยมาฟังความคิดเห็นกับ ทุกคนหน่อยละกันว่ามีความคิดเห็นต่อเรื่องนี้อย่างไรนะฮะ เพราะว่าสรรพากรเนี่ยเขาบอกว่าการเก็บภาษีเนี่ยจะเก็บ ทุก transaction นะครับที่มีกำไรนะสมมุติว่าลงทุนไปหมื่นหมื่นนึงได้กำไรมา สองพัน นะครับไอ้ตัว สองพัน ที่ได้กำไรนะต้องมาคำนวณเป็นภาษีด้วยนะต้องเสียภาษีนะครับส่วนไอ้ที่ขาดทุนสมมติว่าลงทุนไป สองหมื่น นะซื้ออีกตัวหนึ่งนะขาดทุนไป ห้าพัน นะ อันเนี้ยก็เอามาหักลบกลบหนี้ กับไอ้ตัวที่ได้กำไรไม่ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนก็คงรู้สึกอึดอัดรู้สึกไม่สบายใจนะที่มีการ คิด วิธีการแบบนี้ในเรื่องของการเก็บภาษีนะฮะ เอ๊ะแล้ว ไอ้คนที่สเต็กไว้อะแล้วได้กำไรได้ได้ได้ส่วนแบ่งมาเป็นเหรียญเนี่ยจะต้องเสียภาษีไหม ก็บอกว่าก็ต้องเสียเหมือนกัน นะครับ ในขณะที่อีกคำถามหนึ่งนะมีการยิงคำถามเข้าไปนะบอกว่าเอ๊ะแล้วถ้าเราซื้อไว้นะครับ แล้วเราก็ไม่ได้ถอนเงินออกมานะฮะ ซื้อแล้วเก็บไว้ในใน exchange อ่ะ นะครับ แล้วมันมีกำไรเนี่ยจะต้องเสียภาษีไหม นะก็ต้องเสียเหมือนกัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เออ ตอนนี้มันหลายๆเรื่องก็ยังมีความคลุมเครืออยู่นะครับซึ่งตอนนี้ผมว่า exchange ต่างๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Bitkub นะ Satang Pro Bitazza หรือว่า Zipmex เนี่ยก็คง หาทางที่จะเข้าไปพูดคุยกับกรมสรรพากรเพื่อหาทางออกให้ได้เร็วที่สุดนะฮะซึ่งทางกรมสรรพากรก็บอกว่านะฮะจะดำเนินการเรื่องนี้ให้แล้วเสร็จภายในเดือนมกราคมปีนี้นั่นเองนะซึ่งภายหลังจากที่มีการแถลงข่าวออกมานะครับปรากฏว่า มูลค่าการซื้อขายใน Bitkub เนี่ยลดลงนะครับ จากเท่าไหร่เอ่ย จาก ห้าพัน ล้านบาทนะครับโดยโดยเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าพัน ล้านบาทเนี่ยค่อยๆลดลงมาเหลืออยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของ Bitkub ส่วน Zipmex เองนะก็ลดลงเช่นเดียวกันนะมูลค่าการซื้อขายเนี่ยนะครับ แต่เดิมก็ประมาณพันกว่าล้านบาทตอนนี้ก็เหลือลดลงมา ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลืออยู่ที่ แปดร้อยหกสิบสี่ ล้านบาทนะฮะ มาดูฝั่งของสตังโปรบ้างสตังโปรนี่ก็ลดลงโอ้โหเกือบเท่าๆกับ Zipmex เลยทีเดียวนะฮะจำนวนเปอร์เซ็นต์เนี่ยลดลงถึงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะอยู่ที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โดยมูลค่าการซื้อขายนะฮะแต่เดิมก็อยู่ประมาณ แปดสิบ ล้านบาทนะฮะตอนนี้ก็ลดเหลือลงมาประมาณ สี่สิบสอง ล้านบาทนะภายหลังที่กรมสรรพากรประกาศ ออกมานะแถลงข่าวออกมานะยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ลดลงขนาดนี้เลยทีเดียว ส่วนบิทาซ่า บิทาซ่าเนี่ยปกติก็อยู่ประมาณ หกสิบ ล้านบาทนะฮะยอดขายนะ ส่วน หลังจากผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ ปริมาณการซื้อขายเนี่ยลดลงมาอยู่ที่ สี่สิบสอง ล้านบาทนะหรือว่าลดลงไปประมาณ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน นี่ก็คือข่าวคราวล่าสุดเกี่ยวกับการเก็บภาษีคริปโตนะฮะท่านผู้ฟังท่านไหนมีความอัดอั้นตันใจอยากจะระบายหรือว่าอยากจะมาแสดงความคิดเห็นก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นหรือว่ามาระบายอารมณ์กันได้ที่ คลิปนี้ได้เลยนะใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องคริปโตพารวยด้วยนะครับสวัสดีครับ